ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาพบเจอกับผมอีกแล้วกับช่องที่นี่มีสาระวันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังชนิดหนึ่งนะครับที่เรียกกันว่าเฒ่าชูชกสุดยอดเครื่องรางเจ้าแห่งการขอจากการบันทึกเรื่องมหาเวสสันดรชาดกนะครับกลายมาเป็นเครื่องรางของขลังที่สร้างความศรัทธาให้กับผู้คนมากมายในปัจจุบันเนื่องจากเสียงล่ำลือของเฒ่าชูชกที่ว่ากันว่าเครื่องรางของขลังเฒ่าชูชกนี้มีความยอดเยี่ยมด้านโชคลาภและเมตตามหานิยมสูงมากๆชูชกเขามีดีนะครับอาศัยปากที่ขอและมือที่ยื่นไปรับขอร้อยก็ได้ร้อยขอพันก็ได้พันทั้งนี้ที่บอกว่าเฒ่าชูชกเป็นเจ้าแห่งการขอก็เพราะในตำนานมหาเวสสันดรชาดกเล่าว่าเฒ่าชูชกเป็นพราหมณ์นะครับอยู่ในเมืองกลิงคราชมีอาชีพขอทานและแม้จะเป็นผู้เฒ่าที่มีหน้าตาอัปลักษณ์ในรูปสังขารแต่เฒ่าชูชกก็มากล้นไปด้วยเสน่ห์เมตตามหานิยมรู้จักเจรจาไพเราะอ่อนหวานไปเอ่ยปากขอทานที่ไหนก็ไม่มีใครรังเกียจมีแต่เมตตารักใคร่ให้ทานตามที่เอ่ยปากขอและด้วยนิสัยที่ประหยัดมัธยัสถ์นะครับรู้จักใช้รู้จักเก็บเงินที่ขอมาได้จึงมีมากถึงขั้นเป็นเศรษฐีชูชกจึงได้ไปฝากเพื่อนพราหมณ์ไว้เมื่อครั้นกลับไปทวงคืนปรากฏว่าเพื่อนได้ใช้เงินหมดไปแล้วนะครับจึงยกลูกสาวให้แทนนะครับก็คือนางอมิตดาสาววัยแรกรุ่นสวยงามให้เป็นภรรยาของชูชกแทนเงินที่ถูกใช้ไปซึ่งนางอมิตดาขยันปฏิบัติสามีเป็นอย่างดีตักน้ำตำข้าวหุงหาอาหารและดูแลบ้านเรือนไม่มีขาดตกบกพร่องความประพฤติที่ดีเพียบพร้อมของนางอมิตดานี่เองนะครับทำให้เป็นที่สรรเสริญนะครับของบรรดาพราหมณ์ทั้งหลายในหมู่บ้านนั้นและในไม่ช้าบรรดาพราหมณ์เหล่านั้นก็พากันตำหนิติเตียนภรรยาตัวเองที่มิได้ประพฤติตนเป็นแม่บ้านแม่เรือนอย่างภรรยาของเฒ่าชูชกทำให้พวกภรรยาพราหมณ์อิจฉาริษยานะครับมาด่าทอนางอมิตดาอยู่ทุกวันนางอมิตดาจึงเล่าให้กับชูชกฟังชูชกจึงบอกว่าต่อไปนี้นางไม่ต้องทำการทำงานสิ่งใดชูชกจะเป็นฝ่ายทำให้ทุกอย่างนางอมิตดาจึงตอบกลับว่าภรรยาที่ดีนะครับจะทำเช่นนั้นได้อย่างไรจะปล่อยให้สามีมาปฏิบัติรับใช้เราทำไม่ได้หรอกลูกหญิงที่พ่อแม่อบรมสั่งสอนมาดีนะครับย่อมจะไม่นั่งนอนอยู่เฉยๆที่ดีแต่ชี้นิ้วให้ผู้อื่นมาปฏิบัติตนชูชกถ้าท่านรักเราจริงท่านจงไปหาบริวารมาปฏิบัติเรารับใช้เราดีกว่าเมื่อชูชกได้ฟังดังนั้นนะครับก็อัดอั้นตันใจนะครับไม่รู้จะไปหาข้าทาสชายหญิงนะครับมาจากไหนนางอมิตดาจึงแนะนำว่าขณะที่พระเวสสันดรเสด็จออกมาจากเมืองสีพี มาทรงบำเพ็ญพรตอยู่ในป่าพระองค์เป็นผู้ใฝ่ในการบริจาคทานท่านจงไปขอบริจาคพระชาลีกันหานะครับโอรสธิดาของพระเวสสันดรนะครับมาเป็นข้าทาสของเราเถิดเมื่อครั้นได้ฟังดังนั้นนะครับชูชกจึงไปทูลขอพระโอรสและพระธิดาของพระเวสสันดรเพื่อมาเป็นทาสรับใช้ภรรยาพระเวสสันดรทรงมีพระทัยยินดีที่จะทรงกระทำบุตรทานนะครับคือการบริจาคบุตรให้เป็นทานเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่นชูชกจึงได้นำตัวพระชาลีกันหาเดินทางกลับซึ่งในระหว่างทางชูชกบังเอิญผ่านไปหน้าที่ประทับพระเจ้าสนชัยนะครับพระองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นพระนัดดาทั้งสองก็ทรงจำได้จึงให้เสนานะครับไปพามาเข้าเฝ้าเฒ่าชูชกทูลว่าพระเวสสันดรทรงบริจาคพระชาลีกันหาให้เป็นข้าทาสของตนแล้วซึ่งพระเจ้าสนชัยก็โปรดปรานมากนะครับเลยให้เบิกสมบัติท้องพระคลังมาไถ่ตัวพระนัดดาจากชูชกและโปรดให้จัดข้าวปลาอาหารมาเลี้ยงชูชกนะครับแต่เฒ่าชูชกไม่เคยได้บริโภคอาหารดีๆนะครับจึงไม่รู้จักยับยั้งบริโภคมากจนกระทั่งไม่ไหวถึงแก่ความตายในที่สุดจากตำนานมหาเวสสันดรจะเห็นได้ว่าชูชกนะครับแม้จะรูปชั่วตัวดำแก่ชราน่าเกลียดแต่ก็มีข้อดีตรงที่ขออะไรจากใครเขาก็ให้หมดขอร้อยอย่างก็ได้ร้อยอย่างขอพันอย่างก็ได้พันอย่างซึ่งขอแม้กระทั่งลูกในอกเขาก็ให้งานไม่ต้องออกแรงทำไม่ต้องออกความคิดอาศัยแค่เพียงปากกับมือที่ยื่นไปรับเพียงเท่านั้นก็ได้ดั่งใจหวังแถมยังได้ดีมีภรรยาสวยช่างปฏิบัติเอาใจเป็นที่อิจฉาแก่หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ซึ่งด้วยคุณสมบัติที่ดีของเฒ่าชูชกเหล่านี้จึงเกิดเป็นที่มาที่ทำให้พระเกจิอาจารย์ในอดีตนำไปสร้างเป็นเครื่องรางของขลังและเฒ่าชูชกก็กลายเป็นเครื่องวัตถุมงคลที่มีเสียงล่ำลือนะครับในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์สร้างความขลังให้กับผู้ที่นำไปบูชาอย่างมากมายสำหรับเฒ่าชูชกที่มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับมากที่สุดเป็นของหลวงปู่ทวดวัดบางน้ำวนจังหวัดสมุทรสาครนะครับซึ่งหายากและราคาสูงมากๆต่อมาก็เป็นของเฒ่าชูชกของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองและยังมีอีกหลายองค์ที่สร้างชูชกออกมาทั้งนี้นะครับรูปแบบเครื่องรางของเฒ่าชูชกจะมีลักษณะเกล้าผมมวยนะครับแบบพลางมีหนวดเคราหลังค่อมไม่สวมเสื้อถือไม้เท้าและสะพายย่ามอย่างไรก็ตามนะครับสิ่งที่ขออาจไม่ได้มาง่ายดายดั่งเสกสรรนะครับหากแต่ต้องรู้จักตั้งใจทำมาหากินรู้จักเอาเยี่ยงอย่างในความประหยัดอดออมรักและห่วงใยภรรยาเป็นคนซื่อสัตย์ไว้วางใจเพื่อนในแบบด้านดีของเฒ่าชูชกด้วยนะครับก็คงจะดีไม่น้อยเอาละครับผมนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เรานำมาเผยแพร่ผ่านช่อง YouTube แห่งนี้ฝากขอบคุณข้อมูลจากกระปุก ดอท คอม นะครับข่าวสดออนไลน์คมชัดลึกนะครับกับเรื่องราวเฒ่าชูชกสุดยอดเครื่องรางเจ้าแห่งการขอเอาไว้ติดตามชมคลิปใหม่ๆกับผมได้ที่ช่อง YouTube แห่งนี้ฝากไปถึงปุ่ม Subscribe ด้วยวันนี้กับผมขอลาไว้ตรงนี้เลยครับผมสวัสดีครับ